รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับนักเดินทางทุกเพศทุกวัยที่พร้อมไปลำบาก สามารถรับชมและสบถด่าได้ในเวลาเดียวกัน เพราะผู้จัดทำไม่ได้ยินนะจ๊ะ
Me pego un bajón
ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไหม
a las cinco a eme,
ออกไปเส้นเมย์ก่อน
tirando fuego hasta que el beat se queme.
วันนี้ทีมงานหนอนเต็นท์จะพาเพื่อนๆมาดูพระอาทิตย์ตกทะเล พร้อมกับปักสมอกางเต็นท์กันที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งอำเภอสัตหีบเนี่ยเป็นเมืองแห่งฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆกำลังมองหาจุดกางเต็นท์ชายหาดริมทะเลในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นหาดม้าน้ำ หาดเทียนทะเล หาด EOD หาดทรายแก้ว หาดสอ ล้วนแต่เป็นพื้นที่ทางทหารทั้งนั้นเลยครับ
Crema y ve quién es el responsable. W S como W S D D el sur, pobre y rico hermano.
ส่วนวันนี้ทีมงานเราเลือกที่จะปักสมอที่นี่ที่มีชื่อว่าหาดสอครับ
Nosotros por San Juan les damos tour. Me pego un bajón.
สวัสดีสหายสายกลางแจ้งครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดกางเต็นท์ที่หนึ่งของชลบุรีนะครับชลบุรีเนี่ยมีสถานที่กางเต็นท์ริมทะเลเนี่ยหลาย ๆ ที่เลย ยกตัวอย่างหาดม้าน้ำ EOD หาดเทียนทะเล หรือจะเป็นหาดทรายแก้ว และก็ที่นี่ครับหาดสอ
Paraíso estoy en el Edén, quemando esa mota en papelillo tres por cien, prendiendo con fuego verde que compré en el almacén. Todo es mejor cuando estás.
เป็นจุดกางเต็นท์ในพื้นที่บริเวณการดูแลของทหารนะครับ ที่นี่ขับรถเข้ามาเล่นน้ำปิกนิกเนี่ย ยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนที่ใครจะมากางเต็นท์นะครับ เริ่มกางได้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นครับ เราก็ต้องเก็บเต็นท์นะฮะให้เรียบร้อยก่อน แปดโมงนะครับ ส่วนกฎอื่นๆนะครับ ก็จะเหมือนกับที่อื่นๆนะฮะ ห้ามเสียงดัง ห้ามทิ้งขยะ เพื่อนๆน่าจะรู้ดีกันแล้วนะครับ โซนกางเต็นท์เนี่ยก็คือจะติดกับบ้านพักเลยนะ เราสามารถเลือกบริเวณกลางเลย ส่วนค่าบริการครับแล้วแต่ไซส์เต็นท์ครับ อย่างเต็นท์คนเดียวก็หนึ่งร้อยเต็นท์สองคนสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ดูตามความเหมาะสมที่เรามากางนะครับ ส่วนตรงนี้ฮะเป็นแก๊งของเราในวันนี้ ผมมาถึงตั้งแต่บ่ายสองแล้ว แต่ก็อย่างที่ว่าครับตามกฎห้าโมงใช่ไหมก็เพิ่งกางกันเสร็จตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านของเราก่อนดีกว่า
นานาชาตินะฮะ มี เนเจอร์ไฮ ของจีน มีเคชัวฝรั่งเศส เค ทู ไทย จีนก็มา พาราน่านะฮะ วันนี้หลาย ๆ แบรนด์นะแล้วก็มาดูเพื่อนบ้านเราฮะ อันนี้คือเป็นโซนเพื่อนบ้านเรานะ เขาก็จะมากางกระจายกระจายนะฮะ ไม่เหงาแน่นอนครับ
Every time I see you get a little bit hazy. Gotta tell myself that this ain't what it gonna be. Fake straight boys, you crazy. Think you're really gonna get me? Fake straight boys, I hate you. ประชาชนทั่วไปมักจะหอบเสื่อมากางนั่งเล่น พาเด็กๆมาเล่นน้ำ ด้วยความที่หาดแห่งนี้สะอาดและน้ำใสไม่แพ้เกาะล้านเลย ขยะก็น้อย อาจเป็นเพราะมีทหารคอยดูแลอยู่ สำหรับคนที่เข้ามาเล่นน้ำ เข้ามาได้ตั้งแต่เช้า และต้องออกจากพื้นที่ก่อนช่วงหกโมงเย็นครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเวลาของผู้มาใช้บริการบ้านพักและลานกางเต็นท์ เข้าใจถูกต้องแล้วครับ หากคุณมากางเต็นท์จะกางได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นและเก็บเต็นท์ก่อนแปดโมงครึ่งของเช้าวันรุ่งขึ้นครับ
เป็นหมู่บ้านไหมเหมือนหมู่บ้านไหม อันนี้สุภชัยนอนกับใครวันนี้
เดี๋ยว หาที่ไม่ได้
ที่เห็นไกลๆเนี่ยคือแก๊งเราหมดเลยนะ เจ็ดเต็นท์เนเจอร์ไฮครับพี่ก้าเบสิกเนาะเบสิก นี่ฮะเนนยังไม่กลางฮะเล็งอยู่ว่า จะรบกวนเพื่อนตรงไหนดี
ยังยังไม่มีที่นอนเลยตอนนี้เพื่อนไม่ยอมให้นอนด้วย เพื่อนไม่ยอมให้นอนด้วย
เอาเฮียเลือกที่เลือกที่ดิ
นี่แหละ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้
อืมตรงนี้นะ อืม
ข้างแอนเลยครับ
โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> สำหรับคนมาปิกนิกนะก็เขาจะเคลียร์กลับก่อนประมาณห้าโมงครึ่งเนี้ยนะครับสำหรับคนที่กางเต็นท์ก็หลังห้าโมงครับก็เริ่มกางได้ ก็แล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาเดินเก็บเองที่นี่สำหรับใครที่มากางเต็นท์ก็เข้ามาก่อน สองทุ่มนะครับเพราะว่าประตูเนี่ยจะปิดก่อนหกโมงฮะจะมีร้านค้าสวัสดิการครับเป็นร้านตามสั่งร้านอาหารอย่างเงี้ยก็สั่งเขาได้ครับราคาปกตินะไม่แพงเออที่นี่ไม่แพงครับเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จกางเก้าอี้แล้วก็เล่นน้ำกันครับ นี่นะฮะในส่วนของบ้านพักนะครับเขาก็จะเรียงไปเลยค่าบริการนี่โทรสอบถามได้เลยนะอันนี้คือบ้านพักแล้วก็จะมี ชานด้านหน้าให้นั่งด้วยนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศที่หาดสอนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกสวยงามตามท้องเรื่องครับ
In my world, I don't worry, darling. I just smile, 'cause you're by my side. And now your eyes open up every morning to the love
คนที่มากางเต็นท์วันนี้นะฮะ
that shines in mine.
ก็ เยอะอยู่ ได้อยู่เลย
See it in yours too.
ยอด
So now I sing to you.
บรรยากาศเป็นไง ซื้อได้ครับในราคาคนละร้อยสองร้อยนะ แล้วแต่ขนาดเต็นท์
Here all alone.
ลงน้ำ
เป็นไงเฮีย
เฮียเย็นไข่มาก
ปลาตีนบิน
มาเต็มบินแล้วตอนนี้
That after all this time, you'll read between these lines.
เออสุดยอด
Fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, playing, playing on all this. Waiting, waiting, waiting. I call you mine. I know you feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was
มาใกล้ๆอีกดิมันไกลไปเห็นตรงนี้เลย
พอแล้ว Reminiscing.
เขียวเนี่ย
เออของมาคนเดียว นี่นะฮะ
เออ
คือถ้าพวกคุณดูอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับที่สองคนกำลังพูด
ส่วนห้องน้ำที่หาดสอแยกชายหญิงครับ หากเรามากางเต็นท์แล้วไม่ต้องเสียค่าบริการเข้าห้องน้ำก็ได้ แต่ถ้าหากเป็นช่วงกลางวันเนี่ยจะมีคนเก็บเงินอยู่นะครับ ห้องอาบน้ำแบ่งเป็นฝักบัวสามห้อง ห้องสุขาสามห้อง หากใครอยากได้บรรยากาศก็อาบน้ำแบบ outdoor กันไปเลย
ทำไมมันขุ่นได้ขนาดนี้วะ
อาบได้
ข้างในมีอีกปะวะ
มีดิเดินไปดูดิ
ว่าน่าจะมีนะเหมือน มันมีแบบฝักบัว
อันนี้คือห้องน้ำนะฮะห้องน้ำก็ขุ่นนิดนึง
ต้องรอให้มันตกตะกอนก่อนอ่ะ
ไปเราไปตามล่าห้องน้ำกัน
อ๋อ
ห้องน้ำหญิง เฮ้ยข้างนอกได้ปะไป
ใช่ไหมนี่เป็นห้องที่
อัดหมดเลยแหละ
ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับหาดสอ คลิปนี้อาจจะสั้นไปสักนิดก็ต้องขออภัยแล้วกันนะครับก็แล้วแต่โอกาสที่หนอนไปเที่ยวแล้วกัน สำหรับคลิปหน้าถ้าไม่มีที่อื่นมาแทรกก่อน หนอนเต็นท์จะพาเพื่อนๆไปหาที่ปักสมอริมน้ำโขงมาแนะนำกัน ฝากเพื่อนๆครับหากใครที่ยังไม่ได้ติดตาม YouTube Channel และ Facebook Fanpage ของหนอนเต็นท์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโดยเฉพาะใน Facebook Fanpage ผมมีไอเดียที่จะชวนเพื่อนๆในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆไปปักสมอด้วยกันโดยการโพสต์ลานกางเต็นท์ที่ผมจะไปล่วงหน้าครับกดถูกใจแล้วหากมีโอกาสเรามาปักสมอเหม่อดาวด้วยกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องกล่าวคำลาเช่นเดิมโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวจ้า
บิน
มาตีบินแล้วตอนนี้
โอ้ยเฮียกระซิบว่าสวัสดีจ้า